ครับ สบายดี วันนี้มาพบกันยามเช้าๆ ฉีดยาครับผม ฉีดยาทุเรียนเนาะ ฉีดใบ บรรยากาศเช้าๆ เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กับช่องน้องใหม่ หวง ไชยะวงศ์ ฉีดยาเหมือนเดิมมื้อนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังทั้งหลาย ฉีดยาทุเรียน บรรยากาศเช้าๆ นำหมอก ยังมีหมอกอยู่เนาะ โอ้โธ่ บรรยากาศดี